ถงหญ้าอยู่นา โอ้ ขอบคุณคนดู ขอบคุณท่านผู้ชม เข้ามาแล้วหนึ่งคน <laughs> มีเข้ามาหนึ่งคนแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ถ่ายทอดสดครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ มือถือเพียวๆ อันเดียว ไมค์ไม่มี ขาตั้งกล้องไม่มี ไมค์กันสั่นไม่มี พามาชมบรรยากาศ ท่งไร่ท่งนาอีกแล้ว หวยลาวเมื่อวานเป็นไงบ้าง มีใครได้บ้าง ชอบ 0 กับ 1 มาเลข 0 นะครับ ออก 05 ชอบ 0 กับ 1 มาเลข 0 นะครับ ออก 05 ถ้าคนตัดเล่นก็ถูกนะครับ มันมีอยู่ 05 06 ออกไปแล้วคนหนึ่ง 0 คน ค่อยเข้ามาดูทีหลังเด้อ ค่อยมาดูทีหลังเอา เดี๋ยวจะลงไว้ให้ดู ดูบรรยากาศรอบๆ ไปก่อน กลับกล้องก่อน โอ้ ไกลโพด สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเป็นทางการนะครับ เมื่อวานหวยลาวออก 05 05 ได้ 0536 ถ้าทุกคนตัดเล่น ตัดสี่ตัวเล่นชุดที่ผมให้ก็จะถูกนะครับ ไม่รู้เลือกถูกกันหรือเปล่า ขนาดผมเลือกเองยังไม่ถูกนะครับ ผมเลือก 0617 มันออก 05 นะครับ เดี๋ยววันนี้กลับไปถึงบ้านเดี๋ยวจะทำแนวทางลงให้นะครับ รอติดตามนะครับ เด่นล่างแม่นๆ งวดนี้เลขใกล้เคียงกับตัวเดิมนะครับ รอติดตามชมกันนะครับ ไปแล้ว ไลฟ์สั้นๆ ไปทำงานก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไลฟ์หน้า ถ้ามีโอกาสไลฟ์อีก มีอยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย อ่ะ ยังมีคนเข้ามาอยู่ เอาต่อนิดนึง แดดส่ง ข้างใน ข้างนี้ไม่แยงแดด เห็นไหมข้างหลังป่าปาล์ม ปาล์มคนอื่นเด้อไม่ใช่ปาล์มผม แนวทางหวยรัฐบาลลงให้เรื่อยๆนะครับ เมื่อคืนก็ลงเด่น110ที่ใช้เองประจำนะครับที่ใช้จับชุดสรุปโค้งสุดท้าย เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออก เดี๋ยวจะสรุปโค้งสุดท้ายให้ดูนะครับ ก่อนจะลาจากก็ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศท้องในท้องนานะครับ กลับกล้องแป๊บ นี่แหละ วันนี้มาถอนหญ้า เข้ามาคนหนึ่งก็ออกไปอีกแล้ว ไลฟ์สดสั้นๆเพิ่งหัดไลฟ์มือใหม่หัดไลฟ์ อุปกรณ์มันได้จะดีมากมายอะไร มีมือถืออันเดียว